มาเสร็จแล้วลงไว้ก่อน เหนื่อย กลัวลงไม่ทัน กลัวลืมกลัวเบอร์ นี่ลืมเลยนะเนี่ย <laughs> นะ คิดว่าตัวเองลงแล้วทำเสร็จแล้วลงเลยวะลืมซะงั้น อ่ะ ไปดู ชุดเด่นของเราพรุ่งนี้ ตัวเดิมเลยอะ012แต่เปลี่ยนกับ7กับ9เนาะ เมื่อเช้านี้7กับ9โอ้ย7กับ8อุ้ยเปลี่ยน9ตัวเดียว อุ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ย เพิ่งจำได้เพิ่งนึกออก แต่7มาเด่นด้วยนะ7มาเด่นด้วยวันนี้ ถึงได้มี อ๋อวันนี้ไม่เข้าพรุ่งนี้เข้าแน่นอน แต่เมื่อเช้านี้7ไม่เด่นนะ ถ้าเด่นก็คงได้เนาะ คงได้นะคะน้องๆ เผอิญเจาะก็ไม่เข้า เจาะไปเข้า7447โอ้เสียดายเสียดาย เจาะไม่เข้าวันนี้เสียใจอยู่ แต่ก็ยังดีไม่ได้รอบดึกนี่โห ปังสุดๆเลยตั้งแต่ลาววีลาวอะไรน่ะ ลาววีลาวสตาร์วี มาลาวกาชาดอีก แตกเปี้ยงเปี้ยงเลย โอ้ สุดยอดเลยค่ะ จุกจุกจุกอยู่ เนาะ ก็โอเคนะคะ สุดยอดอยู่นะวันนี้เนาะ ถือว่าสุดยอดอยู่ ก็ตามนี้ก็แล้วกันนะคะ นะ จะพูดไม่เยอะหรอก เหนื่อยเหมือนกัน หอบ <laughs> เพราะพรุ่งนี้จะรีบ ไปทำงานเหมือนกัน จะตื่นแต่เช้านะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 4เนาะ ตื่นตี 4รีบไปทำงานกลับมาก็โน่นเย็นถึงบ้านเนาะ บางครั้งก็ทำไม่ทันก็เหนื่อย เนาะ เผอิญวันนี้กับเมื่อวานนี้หยุดก็มีเวลาทำได้สบายสบายก็แต่ก็ลงช้าอยู่ดี ก็อะไรก็ทำช้าไปหมดเลย ทั้งงานบ้านทั้ง กับข้าวเนาะกว่าจะเสร็จ กว่าจะตื่นอีก โอ้ my god นะคะ เราก็ประมาณนี้ก็แล้วกันลาวสตาร์ของเราก็ดูให้ดีๆนะคะ ลาวพัฒนาพี่คงไม่ทำอะนะ คงดูสามนอย เดี๋ยวก็เราก็รู้เนาะ ดูสามนอย สามนอยนี่ถ้าเลขไหลก็ไหลไปยันลาวเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ อ่ะ โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันค่ะ พี่รู้สึกเหนื่อย พูดมากไม่ไหว เนาะ เจ็บท้องไม่หาย คนหลายโรค คนวันละโรคไม่รู้จะเป็นยังไง วันละโรคเลยอะ่ะ ไม่ใช่วันละโรคแล้ววันละ 2-3 โรคเลยล่ะ วันหนึ่งเป็นพร้อมกันนะคะ โอเคค่ะ ตามนี้นะคะ ขอให้ทุกคน รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ